สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้า ของ Toshiba นะครับ ตัวนี้อาการเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาซ่อมบอร์ดนะครับ ตัวนี้ เจ็ดจุดสอง กิโลนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะ อ่าอ่าช่วงนี้ซ่อมไปหลายตัวนะครับ รุ่นประมาณนี้นะ บอร์ดตัวเดียวกันเลยนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยว ถอดบอร์ดไปซ่อมนะครับ ที่โต๊ะนะครับ ก็เดี๋ยวต้องแกะ ตัวซิลิโคนออกก่อนนะครับ <coughs> ก็จริงๆโดยจริงๆแล้วก็สามารถจิ้มวัดไฟด้านบนได้นะครับ แต่ว่าผมเห็น บางบอร์ดอ่ะมันชอบมีมีคราบอยู่ด้านล่างด้านล่างของลายปริ้นนะครับ ก็คือ พอใช้ไปนานๆเดี๋ยวลายปริ้นมันจะขาดนะครับ มันก็จะมีปัญหาอีกนะครับ ก็ <coughs> เอาเป็นว่า ถอดดู จะดีกว่านะครับ มันจะได้แก้ปัญหาทีเดียวเลยนะครับ คัตเตอร์ เหลือแค่นี้ ก็ส่วนใหญ่เป็นที่บอร์ดหลังนะครับ อ่ะ หรือว่าจะวัดไฟดูก่อนเนาะ นะผมลองต่อวัดไฟดูนะครับ สายไฟ ไม่กระดิกเลย ขั้วบวกขั้วลบ
เธอ ลูกค้าเข้ามาข้างในเลยเหรอ ฮะ ไปที่บาโต ตัดโต
จำขั้วไม่ได้ จำขั้วลบไม่ได้นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ได้ ดูขั้วสิบสองโวลต์ก่อนนะ สิบกว่าโวลต์ไฟมานะ รีเลย์ไม่ทำงานนะครับ เอาไฟ อ๋อ อยู่นี่
ตลุกเพตังได้
อะไร
สาธุ อ๋อสาธุนะ
อะไร
วัดผิดจุด ไม่มา ไฟรีเลย์ไม่มานะครับ อืม โอเค ผ่านั่นแหละ เราจะได้ ดูข้างล่างนะครับ ต้องหาไอเดือยนี้ทิ้งก่อนนะ จะได้แกะง่ายๆนะครับ ไม่ได้ผ่านะครับ ตอนนี้มันจะง้างออกทั้งโบสถ์เลย
โควิด ล็อกดาวน์เต้น
นะ อืม
แสดงตาอยู่ตัดยื้ออย่าง อยู่แม่ความจริงเลยจอยกันนิ่งเลย
วันนี้ ก็เฉลี่ยเล่นๆเฉยๆไม่ต้องตกแต่ง น่าจะหกเจ็ดพันอยู่
ปอดอักเสบเป็นเลยตา
ตัวนี้ต้องแงะไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อย่าฝืนนะครับ ไม่งั้นลายปริ้นแตก
อ๋อ
อ๋อ
มามีห้ามเมา
อะไร
อ๋อก็ตัวติ้งให้กรอยมา
อะ อะไร
เอา
ตัวติ้งให้กรอย
แต่ไงกรอยจำมันตันขึ้นเมนู
เก็บโทรศัพท์เจ๊
รีบฆ่ารีบชาอะไรก่อน นั่นแหละ ชื่อดี
เอากระเป๋าห่อข้าว กระเป๋าห่อข้าว
อืมใช่ ก็เจียเจียม นอนตู้เย็น อมนุเกิดเกิดมะเร็งน้องเทียบริจาค ช่วยอะไรออกซิเจน ยังกับน้องมันโรคเลย ก็เลยนำคะแนนบริจาคเนี่ยมือมือปีรวยตีโนทางออกซิเจน มือตัวเล็กน้องมันโรคเลย ถ้าลำบากมาเบิดตู้เย็นคุยน้ำหมูตู้เย็นเด็กกระเดาแบบคือคนตะลงเวียมันเลย เราน้องบ้านเขาจ้าง เกิดพลังก่อน
ก็จะออกมาทั้งแผ่นแบบนี้เลยนะครับ สามร้อยโวลต์นะตรงนี้ สามร้อยมีนะครับ ไฟสามร้อยมี ตรงนี้นะสามร้อยนะครับมี ก็ไฟ ไฟที่ใช้เลี้ยงรีเลย์นะครับ ไฟบวก ไฟลบ ไฟลบไม่มีเอ้ยไฟ สิบสองโวลต์เนี่ยไม่มีนะครับ ไฟห้าโวลต์ สามโวลต์ห้าโวลต์ ห้าโวลต์มีนะครับ ห้าโวลต์นี่มันจะอยู่ตัว คาปาตรงนี้นะครับตัวน้อยๆ นะครับห้าโวลต์ ห้าโวลต์มันจะเป็น อ่าเป็นชุดไฟคนละชุดกับตัวสิบสองโวลต์ที่ขับรีเลย์นะครับ มันเป็นไดโอดคนละตัวกันวิ่งคนละข้างกันนะครับ แล้วไฟตัวเนี้ยสิบ สิบสองโวลต์ ไม่มีมานะ อ่ะมีมี สิบเอ็ดโวลต์มาแล้ว สิบเอ็ดโวลต์กว่านะครับ สิบเอ็ดโวลต์มา แต่รีเลย์ไม่ทำงานนะ สิบเอ็ดโวลต์มานี่ อืม มืด โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยว ซ่อมมา อธิบายเลยดีกว่านะครับ ก็ที่แกะบอร์ดนี้คือไม่ได้เสียอยู่บอร์ดนี้นะครับ อยู่บอร์ดนี้เนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่าแกะมาเพื่ออ่า ให้รู้จุดวัดไฟแล้วกันนะครับ ว่าครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องถอดไม่ต้องแกะนะครับ ให้เราทำการวัดไฟก่อนนะว่าถ้ามันไม่มีไฟอ่ะค่อยแกะซ่อมตรงนี้ชุดบอร์ดหลังนะครับ อ่า ก็ตัวตัวที่เสียนะครับสำหรับสำหรับเครื่องนี้เนาะ ก็คือตัวคริสตัลนะครับ ตัวนี้เป็นแปดเมกนะครับ ตัวบอร์ดเล็กนะ ถ้าเป็นตัว อินเวอร์เตอร์น่าจะสิบหกเมกนะครับ ตัวนั้น ตัวนี้ใช้แปดเมกะเฮิรตซ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนแล้วก็เปิดเครื่องติดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะบอกจุดวัดไฟนะครับ จุดวัดไฟ อ่ามันจะมี หลักๆก็คือจะเป็นห้าโวลต์กับสิบสองโวลต์นะครับ หรือว่าใกล้เคียงตรงนี้นะครับห้าโวลต์สิบสองโวลต์นะครับ โอเคคือไฟไฟบวกนะครับให้เรา จับตรงสายสีแดงเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ สายสีแดงเส้นนี้นะครับ สายที่ไป ไปสวิตช์เนี่ยไปสวิตช์ประตูเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับอ่า ทีนี้ไฟ ไฟลบนะครับให้เราดูสายแพรฝั่งนี้นะครับ เส้นสีแดงเนี่ยนับเป็นหนึ่งนะครับอ่า แล้วก็ ไฟ ห้าโวลต์เนี่ย มันจะอยู่เส้นที่สี่ นะครับ นับไปนะครับไฟ ไฟห้าโวลต์มันจะอยู่เส้นที่สี่นะครับ แล้วก็ไฟสิบสองโวลต์จะอยู่เส้นที่เจ็ดอ่านะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ ใส่มา ก็ไฟบวกอยู่นี่นะครับ จิ้มนี้ก็ได้น้องง่าย อยู่ไหมไม่อยู่ ไม่มีที่หนีบนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะ เส้นไหนวะ ฝั่งนี้นะ แล้วก็ วัดไฟนะครับ นี่นะ คือเวลา เวลากดเปิดเครื่องมานะครับ มันจะติดหรือว่าไม่ไม่ติดก็แล้วแต่นะครับ อือหือ คือเปิดเปิดกดกดปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยสวิตช์เปิดเครื่องเนี่ยนะครับ ถ้า จะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่นะครับไฟตรงนี้ต้องมีห้าโวลต์กับสิบสองโวลต์นะครับ เส้นที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดู นะครับสิบเอ็ดโวลต์กว่าเกือบ สิบเอ็ดจุดหกนะครับ ก็เสียงดัง เส้นที่สี่นะครับ นี่นะครับ สี่จุดเก้าเก้า ห้าโวลต์นะครับตัวนี้ นะครับ คือตัวหน้าปัด ไฟเนี่ยจะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไฟ ตรงนี้ต้องมีห้าโวลต์กับสองโวลต์ก่อนนะครับถ้าไม่มีไฟตรงนี้นะครับ ต้องอ่า แนะนำคือต้อง ต้องแกะบอร์ดหลังนะครับอ่ารื้อบอร์ดหลังเพื่อมา มาซ่อมนะครับภาคจ่ายไฟนะครับ หรือว่าจะมาโมภาคจ่ายไฟก็ว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ไฟตรงนี้มันมีแล้วนะครับให้เราสันนิษฐานว่าตัวคริสตัล ตัวคริสตัลนะครับอาจจะเสียนะครับ อ่าตัวคริสตัลอาจจะเสียนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนดูก่อนนะครับส่วนอาการนอกเหนือจากนี้ก็ยังไม่ไม่ทราบนะครับยังไม่ มีไม่เจอยังไม่ได้ลองนะครับ ตัวนี้ ก็สำหรับบอร์ดนี้ก็ ประมาณนี้นะครับจำแค่วัดไฟตรงนี้นะครับจะได้รู้ว่าต้องแกะบอร์ดหลังหรือแกะบอร์ดหน้านะครับ จะได้ไม่หลงประเด็นนะครับ หรือใครจะไม่วัดก็แล้วแต่นะครับก็คือมาเปลี่ยนคริสตัลดูเลยก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเปิดไม่ติดนะครับ ไม่ชัวร์ว่าตัวคริสตัลจะเสียนะครับอาจจะเสียต้องเสียเวลาเสียเงิน อ่าเปล่านะครับสำหรับการ ไป เปลี่ยนตัวนั้นนะครับภาคจ่ายไฟอาจจะเสียก็ได้นะครับอาจจะหลงประเด็น อ่าที่ชัวร์ๆคือต้องวัดดูก่อน นะครับ ถ้าไฟมาก็ค่อยไป ไล่หาจุดอื่นนะครับโอเคเดี๋ยวไป ไปลองที่เครื่องนะครับไป ลองหมุนดูนะครับเติมน้ำดู กำลังทดสอบเติมน้ำนะครับ ที่ระดับสูงสุดนะครับตอนนี้เปิดเครื่องติดอาประกอบ เรียบร้อยแล้วนะครับรอ การ อ่าระดับน้ำก่อนนะครับ ไหลเบายัง อ่ะซักละ เปิดฝาได้ไหมไม่น่าจะได้ <laughs> รุ่นนี้เปิดฝาไม่ได้นะครับ โอเคตอนนี้ทำการซักแล้วนะครับอ่า นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ ตามมา เปลี่ยนอ่าตัว คริสตัลนะครับคริสตัล โอเคครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับอ่าการเช็คไฟก็ตามที่ บอกไว้เลยนะครับเช็คไฟก่อนถอดนะครับเดี๋ยวมันจะ อ่าไม่เสียนะครับก็กลายเป็นว่าถอดเปล่านะครับถ้ามีไฟแล้วค่อยลองเช็คคริสตัลดูนะครับ โอเค